ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็อีกวันหนึ่งแล้วอะนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวสัตว์เลื้อยคลานบินได้นะครับผม มันมีชื่อว่าตัวเทอโรซอร์ที่มีชื่อว่า Quetzalcoatlus นะครับผม นี่เลย เป็นเทอโรซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก วัสดุที่ใช้ทำนะผมก็เหมือนเดิม กล่องกระดาษ แต่ว่าฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยนะผมนะ่ะ แต่ว่าตรงปีกนี่นะผมทำมาจากฟิวเจอร์บอร์ด ใช่ แล้วก็เนี่ยให้มันเชื่อมกับตัวแขนแบบนี้นะผม ให้กลายเป็นปีก นี่เลยนะ ฟิวเจอร์บอร์ดวาดให้มันยาวหน่อย <laughs> สัตว์เลื้อยคลานบินได้ เหมือนนกเลยนะ นกกระสา ก็เหมือนนกจริงๆ ตรงแขนนี่นะผมใส่ฟิวเจอร์บอร์ดนะผม เป็นฟิวเจอร์บอร์ดแบบแข็ง แข็งมากๆเนาะ ใส่เลย ให้มันเชื่อมต่อกับปีก แล้วก็ให้มันขยับได้แบบนี้ ใส่สกรูเข้าไป เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ จริงไหม ซิกแพค กิ้งก่าผสมนก โอเค แล้วก็ด้านในท้องเนี่ยผมก็ใส่ถุงเข้าไปนะผม ถุงดำ ให้มันดูแข็งแรงหน่อย แล้วก็ให้มันดูนุ่มนิ่มเนาะ โอเค แล้วก็ใส่สกรูเข้าไปตรงนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ติดกาวติดกาวแต่ว่าโดยรวมมันก็เสร็จแล้วนะผมเสร็จแล้ว โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะผม โอเค สีที่ใช้ก็เป็นสีสเปรย์ สีเทา <laughs> ตรงปากก็ใช้สีอะคริลิกเนาะ โอเค ชอบกันไหมล่ะไดโนเสาร์อ่ะ <laughs> เนาะ ตรงคอนี้ก็ใส่ถุงนะครับผม นี่เลยใส่ถุง บ๊ายบาย